เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าเจ้าหน้าที่กรมอุทยานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบกปปลททหารสเสือตรวจยึดสัตว์ป่าผิดกฎหมายยึดของกลางจำนวนมาก จากข้อสั่งการของดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ทุกหน่วยงานทำงานในเชิงรุกด้านการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดการลักลอบล่าสัตว์ตัดไม้ทำลายป่าโดยนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรป่าและสัตว์ป่า สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงรายได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่มีหนังสือร้องเรียนแจ้งการลักลอบการกระทำความผิดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริเวณจุดผ่อนปรนบ้านแจมป่องหมู่ที่ ห้า ตอไหลงาวอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย นั้น วันนี้ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกาเจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย โดยการนำของนายวิจิตรมิตร รวมเสรี ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรส่วนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าเชียงเคียง เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ ห้า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน สาม ภาคเหนือ และชุดปฏิบัติการกกสี่กองบังคับการปราบปรามกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บกปปลททหารสเสือ เชียงรายร่วมกันตรวจสอบการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมาย และจับกุมดำเนินคดีความผิดตามพรบสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบการกระทำผิดรวม สอง คดี ดังนี้คดีที่ หนึ่ง จับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งคนชื่อนายเป้าไม่มีนามสกุลสัญชาติลาว พร้อมของกลางได้แก่ซากเก้งจำนวนหนึ่งซากน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมค่าเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท คดีที่สองไม่พบตัวผู้กระทำผิดโดยยึดของกลางได้แก่ซากเครื่องในหนึ่ง ถังน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมซากหัวเก้ง สิบเอ็ด หัวน้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัมซากเก้ง ยี่สิบหก ซากน้ำหนัก เก้าสิบหก กิโลกรัมกระจงหนึ่งตัวน้ำหนัก สอง กิโลกรัมอีเห็นหนึ่งตัวน้ำหนัก สาม กิโลกรัมไก่ฟ้าสองตัวน้ำหนัก สาม กิโลกรัมซากเม่นหกตัวน้ำหนัก สามสิบ กิโลกรัมค่าเสียหาย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดตรวจยึดได้จำนวนสองรายการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดส่งต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเวียงแก่นเพื่อดำเนินคดีต่อไป